มา มึงอย่าไปทำมัน มึงมาช่วยกูก่อน ตามใครตามเบอร์2ดีกว่านะครับ นะเดี๋ยวลองดู ไปแล้วครับเบอร์2พาโดด จะรุ่งหรือจะร่วงครับดอกนี้ตอนนี้ครับเบอร์1ครับไม่รู้ตัวอยู่บนเครื่องเรียบร้อยหรือเปล่า หรือโดดตามเรา น่าจะตามเรา พาลงไหนเนี่ยคุกมืดนะครับจังหวะนี้
Wow.
คุกมืดต้องเยอะแน่นอนเลยวะ
Through magic, I am reborn.
คุกมืดต้องเยอะแน่นอนเลย เยอะแน่ๆเลย จะรีบฟาร์มนะครับ ทำไม ไม่มีคนวะ โอ้โห ได้ของดีกันหมดเลย แล้วเราอะ
May my arrows fly true.
ตามเพื่อนก่อนช่วงนี้ โอ้เก็บไม่ทันเลยกู ต้องได้ คนไทยด้วยนะครับเบอร์2เดี๋ยวเขาเปิดไมค์เราต้องเปิดเสียงไว้ โอ้โห ทางเข้าบ้านนี่ไกลเหลือเกิน ฟาร์มอย่างสบายใจไอ้เหี้ย เพื่อนกำลังแย่ โอ้ยรีบจังเลย โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นไอ้ <laughs> ไปร้อยไปร้อยไปร้อยที่ล่ะ เฮ้ยหนีหนีหนี ไปก่อน ปัง หนีเพื่อนหนีหนีหนียาวๆหนียาวๆ อุ้ย โอ้ย โอ้ยซอยนะซอยนะซอยนะ เฮ้ยเพื่อนโอ้ย อย่าทิ้งโอ้ ยื้อกันอยู่ตั้งนาน เฮ้ยสรุปมันพวกเดียวกันเหรอวะไอ้เลือดน้อยๆเนี่ยเฮ้ย มามึงอย่าไปทำมันมึงมาช่วยกูก่อน โอ้สุดยอด มาแล้ว <laughs> กลายเป็นหมู ไปเพื่อนไปเพื่อนยาวจวดไปเลยจวดปูจวดนี่คือการจวด โอ้ย ทำไมมันไม่ปล่อยเลยวะไอ้นี่เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน อย่าเหยียบเสื้อ ตายแล้วตายตายแน่เพื่อนไปแล้ว โอ้
Must keep going.
ตอนหนีได้นะจะหนี เออ หนีไปหนีไป ไอ้ดีแม็กก็ไม่หยุดแบบตามอ่ะ จะเอาให้ได้อ่ะ ถ้าเพื่อนเราได้ของดีๆนะไม่แน่ โอเคครับก็ไว้พบกันในคลิปใหม่นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แต่ถ้าคลิปใหม่ๆออกมาจะมีการแจ้งเตือนทันทีเลยนะครับก็ <laughs> ขอบคุณครับ